สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นวันแรก วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นวันแรก โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน ยี่สิบสาม คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า ปัจจุบันวิถีชีวิตของคนเราเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนมาก ส่วนหนึ่งเนื่องมาจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสาร เทคโนโลยีดังกล่าวนี้แม้จะมีประโยชน์หลายอย่าง เช่น ช่วยให้คนเราสามารถค้นคว้าหาความรู้ ตลอดจนติดต่อสื่อสารกันได้อย่างกว้างขวางรวดเร็วขึ้นก็จริง แต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดหรือไม่พิจารณาเลือกสรรให้ดีก่อนก็อาจก่อให้เกิดโทษเสียหายได้ ข้อนี้บัณฑิตทั้งหลายคงจะเข้าใจดีอยู่แล้ว เพราะต่างก็สำเร็จการศึกษาในระดับสูง และมีโอกาสได้ใช้สื่อเทคโนโลยี รวมทั้งเรียนรู้ถึงประโยชน์และโทษของสื่อเหล่านั้นมาพอสมควร เมื่อออกไปดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงาน จึงขอให้ทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่าง ในอันที่จะใช้สื่อเทคโนโลยีให้เหมาะสม และให้เป็นไปในทางสร้างสรรค์เพื่อให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์ เป็นความเจริญแก่ตนเองและส่วนรวมพร้อมทุกส่วน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัย